มือหน่อยจ้า นี่และช่วงนี้พาทุกท่านมาพบกับ รุ่นลูกนะฮะ ดำเนินเรื่องมาถึงรุ่นลูกแล้ว นะครับผมติดตามชมจนถึงรุ่งเช้าฮะ ใครดูไม่จบ คนนั้นพลาด รับฟังรับเสียงครับ
ออกมาแล้วแกไม่เล่า นี่แหละไอ้สาวเสีย หุ่นนางแบบแนบนางเอกอะทุกส่วนและก็สุดสงสารขอเชิญแมวตุ้มมาไม่ว่านุ่มหรือเสียขอเชิญแมวตุ้มไม่ว่านุ่มหรือเสียถ้าใครกลัวเมีย ห้ามมา
Yeah นี่นะ นางเอกรุ่นน้องนะฮะเป็นนางเอกรุ่นน้องของนางเอก กาญจนา บรรจงศิลป์ครับ
ออกมาแล้ว นางเอกที่สวยที่สุดในคณะ ไหน ใครนอนหลับอยู่ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้
กรอ
กล่าวนำไปตามท้องเรื่อง ตัวของหนูเองนี้นะคะ ก็มีชื่ออยู่แล้วว่า แพรวา
เนี่ย
แพรวาคนนี้นี่นะคะเป็นลูกของเศรษฐี ในหมู่บ้านมีพ่อเนี่ยชื่อว่าพ่อขุนชนะ
Yeah.
แล้วก็แม่พวงพยอมมีพี่อยู่สองคนคนแรกเนี่ยปากใหญ่ๆอ่ะเข้าไปเมื่อกี้ ชื่อว่าพี่ไพรวันกับพี่สาวอีกคนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกค่ะเกิดมาก่อนแต่ยังไม่เอาความสวยของแม่ออกมาให้ชื่อว่าพี่เพลินพิชแต่วันนี้เนี่ยนะ ตัวของแพรวาเนี่ยนะอายุเพิ่งสิบแปดปีแล้ว แอบชอบพี่ผู้ชายคนหนึ่งค่ะตั้งใจไว้แล้วตั้งแต่อายุสิบสี่ปีว่าถ้าโตขึ้นเป็นอายุสิบแปดปีจะจับพี่เขามาทำผัว วันนี้เนี่ยนะเป็นวันเกิด ตั้งใจไม่อยู่ช้าเนี่ยไปจับพี่ปล้ำทำผัวจะดีกว่า ดอดอดีดอดอ
ตัวนี้โดโด
ดอดอดีดอดอ
โดโดนี่โดโด
อะตัวเราไม่อยู่ช้า เราไม่อยู่ช้าเอาไม้มุ่งหน้าไป ไปปล้ำ เข้าใจไหม ไปแล้วตัวเราไปค่ะไปค่ะไม่ไปดีกว่าไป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 ขอเอามันก่อน ขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะ
จบสิ้นลงไปครับ สำหรับบทบาทการแสดงของนางเอกเกสรบรรจงศิลป์